ไม้เส้นดีมากเลยค่ะ เด้งดึงเลย อืม เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วนะ มาม่าผัดขี้เมา ของพี่โดโด้หนึ่งจาน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาในการทำอาหารครูตั๊กก็จะพยายามทำวันนี้ไปไปอยู่เวรมาพี่โดโดอยากจะกินมาม่าผัดขี้เมา มาม่าผัดขี้เมากุ้งนะคะครูตั๊กทำนะคะมาดูกันนะคะเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะเครื่องปรุงก็จะขาดไม่ได้ก็คือพริกสามสีมีสีเขียวสีเหลืองสี แดงพริก แดงชี้ฟ้านะคะแล้วก็พริกไทยอ่อนกระชาย แล้วก็ต้นหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็กุ้งสดที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ตามด้วยกระเพรา กระเพรานี่เป็นกระเพราหน้าบ้านของบ้านคุณตั๊กนะคะกระเพราแดงด้วยค่ะหอมแน่นอนค่ะกระเพราแดงนะคะ ค่ะกระเพราแดงสด นะคะแล้วตามด้วยค่ะซอสมะขามซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะแล้วก็น้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลทรายมีแค่นี้ค่ะ ผัดขี้เมาง่ายๆสบายๆเมนูครูตั๊กค่ะ มาเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะครูตั๊กมีเทคนิคในการ ลวกเส้นมาม่าให้นิ่ม แล้วไม่เละค่ะ อ่าสิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกอันนึงนะคะก็มีพริกกระเทียมพริกแดงจินดานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กมาโขลกกันนะคะ อ่าการลวกเส้นมาม่าผัดขี้เมานะคะครูมีตั๊กมีเคล็ดลับในการทำนะคะก่อนอื่นครูตั๊กจะใส่น้ำตาลทราย ไปครึ่ง ช้อนชาน่ะค่ะ จะทำให้เส้น เหนียว แล้วก็ ไม่เละนะคะเอาน้ำเดือดๆเลยค่ะ อ่าก่อนอื่นนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะใส่ลงไปแล้วครูตั๊กจะอ่าเอามาม่าลงเลย นี่แหละค่ะ อ่า อ่าเสร็จแล้วก็ เส้นนะคะไม่ต้องเละนะคะมันไม่เละอยู่แล้วนะเพราะครูตั๊กใส่น้ำตาลลงไป ครูตั๊กก็จะเอาเส้นไปน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นนะคะแล้วมันก็จะอร่อยนี่ค่ะ นะคะไม่มีการเส้นมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงหน่อยนะคะ นะคะ พอเราเราจะเอาลงไปผัดมันก็จะ เส้นก็ยังคงเดิมนะคะนี่ค่ะ เห็นไหม อ่าครูตั๊กก็จะไปนอกน้ำเย็นนะคะเนี่ยจืดตึง ตึ๊บ อืม ชิบอ่านี่เห็นไหม คุณตั๊กน็อกน้ำเย็นนะคะเส้นก็ยังคงเดิมนะไม่มีการเละนะคะ นี่ เอฟ ซี ลองไปทำทานนะคะ นี่ค่ะ เส้นครูตั๊กเนี่ย ชิมได้เลยค่ะ ไม่มีการเละจืดตึงโอเค น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็เราก็เททิ้งนะคะน้ำ นี่จะได้เส้นมาม่าที่เด้งดึงนะคะ เห็นไหม โอเคขออนุญาตใช้มือนะคะนะ น่าอร่อย อ่าคุณตั๊กก็จะผัดแล้วนะคะ ผัดมาม่าขี้เมา ผัด พริกแดงจินดากับกระเทียมกันค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ อย่าลืมว่าเส้นเราเสร็จสุกเรียบร้อยเลยนะคะ คุณตั๊กก็ผัดพริกแดงจินดาให้หอมเลยค่ะ กุ้งคุณตั๊กก็เอาขี้ออกเรียบร้อยนะคะผ่าขี้ออกเรียบร้อย คุณตั๊กก็จะใส่กุ้งค่ะ อ่าเร่งไฟปานกลางพอ ใส่น้ำตาลค่ะ อืม น้ำปลาเม็ดหนึ่ง น้ำมันหอย คุณต้องไม่ใส่เครื่องปรุงมาม่านะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ นิดเดียวพอครึ่งช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวก็ครึ่งช้อนค่ะ อืมแค่นี้ค่ะ ผัดให้อย่างนี้นะคะแล้วคุณตั๊กก็จะเอาเส้นลงนะคะ เส้นก็จะเด้งเด้ง ไม่มีปัญหาค่ะ นะคะ มาม่าผัดขี้เมา ของพี่โดโด้ค่ะ นี่ค่ะ กุ้งสุกแล้วนะคะ อ่าตามด้วยนี่ค่ะพริกสามสีกระชายอะไรลงไปค่ะ ต้นหอมนะคะ อ่าไม้เส้นดีมากเลยค่ะเด้งดึงเลย
ให้พี่โดโด้ได้สมุนไพรหน่อยนะ
อ่า
กินกระชงกระชาย ป้องกันโรค
อ่า ตามด้วยใบกะเพราค่ะ <coughs> อืม เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วนะมาม่าผัดขี้เมา ของพี่โดโด้หนึ่งจาน อืมน่าอร่อยมากเลย
หอม
หอมใบกะเพราหอมกระชาย หอมพริก อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จานนะคะ นี่มาม่าผัดขี้เมาของคุณตั๊กค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กมาตักใส่จานนะคะ อ่าคุณตั๊กกันไหมควันขึ้นเลยเจ็บตึง มาม่าผัดขี้เมาของพี่โดโด้ รสแซ่บแน่ อ่าสำหรับมาม่าผัดขี้เมาคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปให้พี่โดโด้ ทานค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กโปะไข่ดาวหน่อยนิดนึงพี่โดโด้ชอบไข่ดาว จึ๊บจึงเอาไข่ดาวเนี่ยค่ะ
โดมาดูนี่อะไรโดกินอะไร
นี่อะไรครับเนี่ย
มาม่าขี้เมา
อ่ามาม่าขี้เมาขอบคุณครับคุณแม่ยัง
คุณครับ
อ่าทำไง
อ่า
อืมอ่าน่ะ
ออก
ต้องมองไข่นี่อ่ะโดโด้ถือเออเก่งมากของชอบของพี่โดโด้
หนึ่งสองสาม อืม
อืม
อ่าโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โดจะกินอะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไร โดโดจะทานอะไรครับ ผัดอะไร
ผัดมาม่า
มาม่าผัดอะไร
ขี้เมา
ขี้เมาขี้เมาหรือผัดชากันแน่
ผัดชา
อ่า นี่ครับนี่ครับ ชอบไหม
นะคะ
เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะเดี๋ยวรอคุณแม่มา ทานข้าวพร้อมกัน อ่าแม่มาแล้วโดกินเลย
กินเลย
มันอ่า
อ่าครูตั๊กผัดอะไรนะ
ผัดมาม่าขี้อะไร
ขี้เมากรอบ
อ่าผัดมาม่าขี้เมากุ้งสดอ่าพอ
เออ เป็นไงเป็นไงไหนชิมสิ
พี่โดกินคนเดียว
แล้วบนโต๊ะยังมีอะไรอีกคุณ
อ่า ไอเต้าหู้คั่วน้ำปลาค่ะ
อ่า
แล้วก็ต้มยำ
แล้ว ต้มยำให้พี่โดซดน้ำ
ปลากระป๋องให้ซดน้ำนะคะน่าอร่อยนะคะ
อ่าไหนโดโดชุบชิมสิ
อ่า
โดชิมสิ
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจของอาหารที่ชอบ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่ากรอบเลยนะไข่ดาว ไหนคุณแม่ชิมขอชิมดูซิว่าอร่อยไหม
อ่า
ไหนคุณแม่ขอชิมหน่อยซิว่าเป็นยังไง
คุณแม่ชิมสิ
โตฮะ
ชิมหน่อยดิว่าเป็นอร่อยไหมมันน่าจะอร่อยนะ น่าจะอร่อยอยู่นะ เส้นมันเละ
เส้นนี่ไม่เละเลยเนาะ
ไม่เละเด้งดึง อืมอร่อยพี่โดต้องชอบแน่เลยอร่อยหอมกระชายมากเลยโดโดอากินเลยลูก
หัดให้โดกินกระชายกิน
อืม อืม
อย่างนี้มั่งฮะ
อ่า
ไม่งั้นพี่โดก็จะเป็นผัด ใส่เครื่องมาม่าอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า อ่า อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่านี่ไม่ได้ใส่เครื่องมาม่าเลยนะคะเราไม่ใส่
ไม่ใส่ อาศัยเส้นเส้นก็ลวกทิ้งน้ำใช่ไหม
อ่าใส่ อ่า ลวกแล้วก็ น็อกน้ำเย็นค่ะ อร่อยไหมครับโอเคครับโอเค
ผมชิม ชิมต้มยำก่อนนะ ต้มยำไม่มีคลิปนะฮะเพียงแต่ว่าให้พี่โดโดซดน้ำ
อ่าสำหรับคลิปของโดโด้นะคะที่เล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะว่าตอนนี้โดโด้ก็ย้ายมาที่พระมหาไถ่ศึกษานะคะ ที่ ถนนวิทยุนะคะ เป็นโรงเรียนที่โรงเรียนเรียนร่วมนะคะก็คือ ไอ้ <coughs> ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ได้มาฝากโดโด้ไว้ที่โรงเรียนพระมหาไถ่แล้วก็สมทวินก็จะย้ายมาประมาณทั้งหมดอ่ะถ้าน้อยน้อยน้อยคนที่จะ
โด โดครับ มาไหม มาไหม
ย้ายออกนะคะ ก็ มาพอมาเรียนเสร็จแล้วคุณตั๊กก็ไปส่งโดโด้ใกล้หน่อยแต่ออกจากบ้านก็ประมาณเราตื่นประมาณตีห้านะตอนนี้
พระมหาไถ่อยู่ถนนวิทยุ
อ่า
สมทวินนู่นน่ะบางนา
อ่าสุขุมวิทที่หกสิบสอง
หกสิบสองบางเกือบเกือบบางนา
ก็เลยได้ตื่นสายหน่อยก็ประมาณตีห้าตีห้าครึ่งออกจากบ้านนะคะกินข้าวในรถบ้างบางวันทานข้าวที่บ้านบ้าง
คือออกเร็วเหมือนปกติเพราะหนีรถติด
อ่าหนีรถติด
เพราะมันต้องผ่านเส้นสาทร
เพราะ เส้นสาทรนี่ติดมากนะคะคุณตั๊กก็เลยไปแต่เช้าก็ไปนั่งเอ่อบางบางวันถ้าไม่ทานข้าวที่นี่ก็ไปทานข้าวที่พระมหาไถ่เพราะจะมีร้านอาหารที่เปิดแต่เช้าโดโด้ก็ไปซื้อว่าจะทานอะไรก็นั่งทานเป็นเพื่อนลูกนะคะให้เขาทานเรียบร้อยอิ่มหนำสำราญในการ ไอ้ที่ไปโรงเรียนนะคะ โดโด้ก็จะตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่แต่ว่าสถานที่นี้ก็โอเคในการเรียนของโดโด้ไอ้ คนที่ขายอาหารก็จะรู้ว่าโดโด้ชอบอะไร พอไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เขารู้เลยว่าโดโด้โหชอบทานผัดกะเพรามากเลยคุณแม่
ฝากฝากไว้กับร้านอาหารนั่นแหละเพราะว่า
ค่ะฝากไว้
บุคลากรที่มาเร็วสุดของโรงเรียนน่ะคือ
ค่ะ คือโดโด้
แม่ค้าเออโดโด้นักเรียน
อ่านักโล
คือแม่ค้า
อ่าโดโด้ไปไปคนแรกเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วก็จะนั่งอยู่ตรงร้านตรงตรงในโรงอาหารน่ะแล้วครูก็จะมารับ
อ่า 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 โดโด้เราก็จะไปจอดรถที่โบสถ์นะคะโบสถ์คาทอลิกนะคะแล้วก็พอขึ้นม ห้าปุ๊บโดโด้ก็จะมีการประกวดร้องพงร้องเพลงในวันคริสต์มาสในวันสรรเสริญพระเจ้าอะไรต่างๆนานาโดโด้ก็จะเป็นตัวแทนของห้องไปประกวดร้องเพลงโดโด้ไม่ถนัดไม่ถนัดเรื่องเต้นแต่โดโด้เป็นถนัดเรื่องเป็นนักร้อง
ก็เลยเป็นนักร้องนำ
อ่านักร้องนำ
เป็นนักร้องนำแล้วเพื่อนเต้น
แล้วก็ประกวดเหมือนเดอะสตาร์นะคะโดโด้ก็ร้องเพลงแม่นะวันแม่นะ
ตา เองเลย
ร้องเพลงแม่นะเพื่อนๆก็โหประทับใจในการพี่โดร้องเพลงแม่ซึ้งมากมันมีคลิปอยู่นะคะคุณพ่อถ่ายไว้เดี๋ยวยังไง
เพื่อนต้องดูคลิปเก่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้
ค่ะคลิปเก่าๆจะมี
end screen เดี๋ยวเนี่ยถ้าคลิปนี้สองสองคลิปเนี้ย
อ่า อ่า
คลิปเต้าหู้กับคลิปนะเดี๋ยวจะเอาที่โดโด้ร้องเพลงไว้ end screen แล้วกัน
ค่ะแล้วก็โดโดก็ประกวดร้องเพลงก็ได้รับรางวัลซึ่งคณะกรรมการก็จะทำแบบไอ้ประกวดแบบเดอะสตาร์นะคะโดโดก็ร้องเพลงได้ค่อนข้างดีแล้วก็เขาเลือกเพลงรู้สึกแม่นะคะของ
ตา
อืม
ของอะไรนะของเสกโลโซหรืออะไรของอะไรประมาณนั้นค่ะนั่นแหละเขาร้องได้ค่อน
โทษนะไหนไตเติ้ลนี้คิดถึง
เพลงอะไรครับ
นิดนึงคิดถึงแม่
อ่ะอ่ะร้องซิ
ไหนลองลองดิคิด
หนึ่งสองสามป่าน
คิด
อันนี้เออเก่งมากเห็นไหม
นี้ นี่
อืม
จะเป็นอย่างไร
อ่าพอก่อนพอก่อนกินข้าวกินข้าว
อ่าพอครับอ่าโอเคครับเนี่ยเพลงนี้ค่ะที่ทำให้เขาได้รับรางวัลนะคะรางวัลชนะเลิศนะคะในการไปประกวดวันแม่แห่งชาตินะคะที่โรงเรียนพระมหาไถ่ซึ่งคณะกรรมการเขาไม่ได้ดูหน้านะเขาหันหลังให้แล้วเขาก็ฟังเสียงซึ่งโดโดมีเป็นเด็กพิเศษคนเดียวในการประกวดร้องเพลงในครั้งนั้นนะคะคุณครูเขาก็ไออัดคลิปมาให้คุณแม่แล้วก็ส่งให้คุณแม่คุณแม่ก็ฟังแล้วก็น้ำตาไหลนะคะเพราะว่าประทับใจที่ลูกทำได้ดีแล้วก็กล้าแสดงออกโดยที่เขามั่นใจมากเพราะคุณแม่ก็ฝึกเขานะฝึกร้องเพลงครูตั๊กก็เคยส่งเด็กประกวดร้องเพลงระดับชาติมานะคะระดับชาติก็ได้ชิงถ้วยพระราชทานรัชกาลที่เก้านะคะตอนนั้นโรงเรียนของครูตั๊กก็ได้นะคะแล้วก็ของโดโด้ก็ประกวดได้รับรางวัลค่ะ
อืม
ที่หนึ่งใช่ป่ะพี่โดโด้พี่โดได้ที่เท่าไหร่ครับ
อืม
พี่โดโด้ได้ที่เท่าไหร่ครับร้องเพลงประกวดร้องได้ที่เท่าไหร่บอกแม่ดิบอก เอฟ ซี ดิได้ที่เท่าไหร่ครับได้ที่เท่าไหร่
ที่ต่อ
อ๋อ
ที่สอง
ได้ที่สองอ่ะโอ้เก่งนี่
แล้วก็ทุกวันเนี้ยเวลาแบบ
อ่าเก่งมาก
คือโดโด้เนี่ยเราไปงานไหนเราไป
ค่ะ
เริ่ม
อะไรเนี่ยก็จะไปกับเรา
ใช่
แล้วก็เพื่อนเพื่อนคุณพ่อเพื่อนคุณแม่ก็จะรู้ก็จะแบบเรียกโดโด้โดโด้คือร้องเพลง
ก็จะรู้ว่า คือร้องเพลงค่ะพอไป
ได้รายได้สูงสุดเท่าไหร่นะ
เพลงอ่า
ติ๊บได้รางวัล
พี่โดร้องเพลงที่อะไรนะที่ไปแรลลี่
ไปขันลี่แข่งแรลลี่ที่เมืองกาญ
ไปแข่ง แรลลี่ที่เมืองกาญเพลงนั้นเกือบ สี่พัน นะคะพี่โดขึ้นร้องเพลง
ได้ได้จากดาราด้วยนะคุณสมบัติ
อ่า ได้ละอ่าอ่าเมธานี
สสมบัติเมธานีให้รางวัล หนึ่งพันบาท
ค่ะเขาประทับใจโดโด้มากเขาบอกว่าคุณแม่ต้องส่งเสริมเพราะว่าคุณลุงสมบัติให้โดโด้ใช่ไหมคะให้รางวัลโดโด้นะคะแล้วก็ได้ค่อน
อืมฝนตก
อ่าได้ค่อนข้างพี่โดทำงาน
ก็
ให้คุณแม่ได้ประทับใจมากๆเลยค่ะการแข่งแรลลี่ก็มีโดโด้ได้ขึ้นไปโชว์เขาบอกว่าแต่เขาก็ประกาศว่าลูกของอาจารย์ปิยะซึ่งเป็นเด็กพิเศษที่กล้าแสดงออกแล้ววันนั้นโดโด้ร้องเพลงอะไรผู้ชนะอะไร
ลันลี่ คุณจะน่าจิบคิด
อ่าผู้ชนะสิบทิศนะคะ
รักนั้นเพื่อเธอ
ค่ะแล้วก็
คือก็เป็นตัวอย่างเพื่อนๆนะฮะว่า อย่าอาย
อ่า
เราสองคนน่ะที่ทำช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ยคือ ให้เห็นว่าเราไม่เก็บลูกไว้แล้วเราไม่อาย
อ่า
นะเราไปไหนลูกต้องไปด้วย
ใช่ค่ะเพื่อนๆของครูตั๊กนะคะ
อืม
โดโด้จะจำได้หมด ครูตั๊กมาทำงานที่กรุงเทพน่ะตอนนี้อายุราชการก็สามสิบสองปีแล้วค่ะ สามสิบสองปีแล้วครูตั๊กก็จะนัดเลี้ยงรุ่น แล้วเพื่อนๆเขาก็เห็นรูปโดโด้ว่า ไม่ได้ชมลูกตัวเองนะคะว่าโอ๊ยทำไมหล่อจังแต่เราก็บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เรียนระดับมัธยมนะคะบอกว่าเราได้ลูกเป็นลูกพิเศษนะลูกเราเป็นเด็กออทิสติกโอ๊ยทำไมทำไม ตั๊กเก่งมากเลยเขาก็ชื่นชมนะคะ แล้วใครเป็นคนชมโดโด้นะแม่อะไรแม่อะไรที่เป็นเพื่อนแม่แม่แม่อะไรแม่อะไรที่เป็นคุณครูเหมือนกันแม่อะไรแม่ภู
แม่ภู
แม่ภูแล้วแม่อะไรแม่แม่แหวนอ่าแล้วแม่อะไรอีกไหม
แม่แหวน แม่จุ
อืมชดน้ำ
อ่าแม่จุนะคะเพื่อนๆที่เรียนระดับมัธยมนะคะที่อุดรก็จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงรุ่นโดโด้ก็ไปด้วย ครูตั๊กกับอาจารย์ไปไหนโดโด้ไปด้วยทุกครั้งนะคะเราเปิดเผยเราไม่เคยที่จะทำให้ใครไม่รู้ว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษ
ใช่ ไม่อาย
ไม่อายเพราะคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่จะเลือกทำความดีแล้วก็เลือกที่จะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้เพราะว่าน้องโดโด้เนี่ยครูตั๊กก็ เห็นเขาขึ้นบนเวทีนะครูตั๊กก็อุ้ยลูกจะทำได้ไหมเนาะอะไรประมาณนั้นแต่ลูกก็ทำสิ่งที่เขาชอบได้ค่อนข้างดีแล้วก็น้องโดโด้ก็ไม่เคยเกเร แล้วก็เป็นลูกที่น่ารักเพราะว่าคุณครูตั๊กก็คอยพร่ำสอนในสิ่งที่เขา ไอ้ทำนะคะว่าเอออันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำในการรับประทานอาหารโดโด้ก็ต้องไอ้นี่ก็ต้องวางไว้ต้องใส่จานตัวเองนะลูกนะอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาถ้วยมาให้
พ่อไปเอาถ้วยมาให้นะครับเออโดโด้ต้องอดอะไร
ทน
อ่าเขาจะบอกตัวเองว่าโดโด้ต้องอดทน เดี๋ยวแบ่งทานครับอ่าแบ่งทาน คุณครูตั๊กไปโรงเรียนนะคะไปโรงเรียนเอาวางไว้เออไปโรงเรียนแล้วก็ เห็นอะไรดีๆก็จะนำมาสอนลูกครูตั๊กสอนโดโด้ไม่ว่าจะเป็นการ ครูตั๊กสอนลูกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าวิชาการการประกวดร้องเพลง ครูตั๊กเป็นคนเทรนลูกหมดเลยการออกเสียงตัวรอตัวควบกล้ำในการ เรียนรู้ที่จะนั้นที่ที่จะลองประกวดร้องเพลงครูตั๊กว่าสิ่งตรงนี้มันไม่ดีนะลูกนะแก้ตรงนี้หน่อยแป๊บหนึ่ง แก้ออกเสียงตรงนี้นะให้ชัดเจนนะเขาก็จะฟังเราเขาก็จะออกเสียงตามเราได้ พอจนจบม หก ที่พระมหาไถ่บาทหลวงนะคะ ของโดโดจะเป็นไม่ใช่ผู้อำนวยการแล้วจะเป็นบาทหลวงนะคะบาทหลวงก็บอกว่าคุณแม่น้องน้องเก่งมากเลยในการ บาทหลวงไปยืนดูที่เขาร้องเพลงนะคะก็บาทหลวงก็ชอบแล้วก็บาทหลวงก็สนับสนุนให้โดโด้เนี่ย เป็นนักร้องของโรงเรียนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเฮแล้วก็ปรบมือให้ ใช่ไหมพี่โดใช่เปล่าใช่ไหมครับโดโด้คิดถึงเพื่อนไหม
ใช่ครับ
อ่าคิดถึงเพื่อนๆก็จะชื่นชมแต่ละคนก็จะเก่งไม่เหมือนกันเพราะว่าห้องโดโด้นี่เป็นเด็กพิเศษประมาณ สามสี่ คนนะคะที่เก่งๆแล้วก็ย้ายมาเรียนต่อพอจบม หก เรียบร้อยแล้วรับวุฒิบุญบัตรมีการเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆนานา ก็โดโด้ก็ happy ในโรงเรียนพระมหาไถ่ ก็จบม หก แล้ว คอยติดตามคลิปของครูตั๊กนะว่าครูตั๊กจะไล่รูปตั้งแต่ระดับคลอด มาอนุบาลหนึ่งปหนึ่งปสองปสามครูตั๊กมีเก็บรูปไว้แต่ครูตั๊กก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเต็มๆเดี๋ยวครูตั๊กจะรวบรวมนะคะตอนนี้กำลังรวบรวมแล้วถ้า เอฟ ซี ต้องการที่จะให้ครูตั๊กพูดแล้วก็มีรูปนำเสนอนะคะแล้วผลการเรียนนำเสนอครูตั๊กก็ยินดีค่ะ สำหรับคลิปโดโด้นะคะเดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะคะเดี๋ยวครูตั๊กจะพยายาม พูดแล้วก็ มานำเสนอให้ฟังนะคะแต่สำหรับวันนี้คลิป เต้าหู้ คั่วน้ำปลานะคะครูตั๊กก็จะทานเผื่อ เอฟ ซี นะคะ อร่อยนะคะ เอฟ ซี ง่ายๆอาหารไม่แพงแต่เป็นอาหารเหลาได้เลยค่ะใช่ไหมคุณสามีอ่ะแล้วก็ผัดมาม่าขี้เมาเทคนิคง่ายๆอาหารเราก็อร่อยนะคะยังไงคุณตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามที่ชอบครูตั๊กแล้วก็ให้กำลังใจมามากมายครูตั๊กก็ กราบขอบพระคุณมากนะคะที่เป็นห่วงพูดเรื่องลูกเมื่อไหร่ครูตั๊กก็จะมีน้ำตาเมื่อนั้นเพราะว่า ความเป็นแม่เนี่ย สองมือแม่ที่สร้างอะไร
อาหาร
สร้างลูกค่ะสองมือแม่เนี่ยสร้างลูกใช่ไหมโอเคไหม
นะครับ ครับ
อ่าหอมชื่นใจหน่อยสิ อืมค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะเอฟซีเจอกันในต่อคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโดสวัสดีครับ
อ่าค่ะ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย